กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดโครงการฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพในการคัดแยกเพื่อช่วยเหลือเหยื่อและคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ภายหลังจากที่มีการปรับปรุงแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์การเพิ่มโทษการสร้างแรงจูงใจให้ผู้พบเห็นเหตุการณ์ค้ามนุษย์แจ้งข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่และการปรับปรุงแบบสัมภาษณ์เบื้องต้นสำหรับคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์โดยให้ผู้สัมภาษณ์เข้าใจความหมายของคำที่ใช้ในแบบสัมภาษณ์ลำดับคำถามให้เป็นไปตามเหตุการณ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และการคุ้มครองผู้เสียหายโดยให้มีความสำคัญกับการพัฒนากลไกเครื่องมือการทำงานรวมทั้งการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจในการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายและดำเนินคดีผู้กระทำความผิดให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น
ซึ่งเรารวมเรียกว่าสหวิชาชีพเนี่ยมาทำความเข้าใจในแบบคัดแยก ซึ่งได้ปรับปรุงใหม่ และได้ผ่านคณะรัฐมนตรีแล้ววันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา และเราเริ่มใช้แล้วตั้งแต่ สิบห้า มกราคมนะครับ ฉะนั้นแบบคัดแยกอันนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งของการคุ้มครองสิทธิของผู้ถูกกระทำนะครับ และทำให้เราได้เดินหน้าต่อตามกฎหมายค้ามนุษย์ได้ถูกต้อง
ส่วนการจัดทำรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์หรือ Tip Report ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฉบับรายปี ขณะนี้ส่งไปยังกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาแล้ว เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยรายงานฉบับนี้เป็นความพยายามและความร่วมมือของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีตัวอย่างของมาตรการสำคัญและความสำเร็จ เช่นการปิดจุดอ่อนทางกฎหมาย โดยออกกฎหมายแก้ไขปัญหาการประมง เพิ่มบทลงโทษการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์เร่งรัดการดำเนินคดีเพื่อรองรับหน่วยงานพิเศษในชั้นอัยการและศาล ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่รัฐ และปราบปรามเครือข่ายขบวนการค้ามนุษย์ สำหรับคดีที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มี สามร้อยสิบเจ็ด คดี มากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละสิบห้า ยึดหรืออายัดทรัพย์ได้มากกว่า สองร้อยสิบ ล้านบาท ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ที่ได้รับการคุ้มครอง และพิทักษ์ปกป้องอยู่ในหน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยจะมีการฝึกอาชีพ และหางานให้ผู้เสียหายทำ และสร้างรายได้ก่อนกลับภูมิลำเนาและประเทศต้นทาง และป้องกันการเอารัดเอาเปรียบจากการบังคับใช้งาน การนำคนมาขอทาน และการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศจากเด็กและผู้หญิง
ก็คิดว่าปีนี้เรามีข้อมูลสถิติตัวเลข แล้วก็มีรายละเอียดของคดีใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างเนี่ย จำแนกอย่างชัดเจนนะครับทั้งหมดก็ห้าคดีใหญ่ๆที่เราระบุตรงนั้นนะครับที่เป็นข่าวใหญ่ๆนะครับเช่น คดีหัวไซคดีปาดังเบซานะครับคดีที่ ประมงที่ที่จังหวัดตรังเป็นต้นครับ
ประเทศไทยให้ความสำคัญกับกระบวนการจัดทำรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์เป็นอย่างยิ่งและอย่างจริงจังกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ทีมสหวิชาชีพร่วมกันทำงานอย่างเข้มแข็งและเต็มที่ผลที่จะออกมาจะเป็นเช่นไรหัวใจสำคัญของการทำงานด้านการค้ามนุษย์คือการดูแลศักดิ์ศรีการเป็นมนุษย์และสิทธิมนุษยชนเป็นหลัก